คราวที่แล้วคลิปที่แล้วเป็น Podcast ตั้งชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งแล้วกัน
การละครั้งหนึ่ง
กาลครั้งหนึ่งอ้าวเปลี่ยน
เปลี่ยนเก้าอี้
ไม่ใช่
อ่ะอ๋อเปลี่ยนหมอน <laughs> เหมือนมี prop เข้าฉากเนาะ
เปลี่ยนหมอนโอเค
หมอนนี้ใครบ้างมีขอเสียงหน่อย <laughs> เฮ้ยหมอนนี้เป็นหมอนในตำนานอีกเหมือนกันนะเป็นหมอนที่ทุกคนอยากได้
คลิปนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องว่าผมขายขนมร้านเล็กๆได้วันละล้านแต่ก็มีมหากาพย์เหมือนกันนะครับพาโบลชีสทาร์ตถ้าเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นพาโบโลชีสทาร์โต
พาบูโร
คนก็จะเรียกพาโบกันนี่ขนม ใครเคยเห็นบ้างย้อนกลับไปเมื่อกี่ปีอะ
5 ปีเหรอ
เกินว่ะ7 ปีได้มั้งประมาณ 7-8 ปีที่แล้วอะ
ปี2559เกือบ10 ปีอะ
โอ้10 ปีแล้ววะเร็วมากเนี่ยเอาเป็นว่าประมาณ9
9 ปี
ปี
ประมาณตีสตีประมาณ60เพราะว่าเป็นช่วงสิ้นปีพอดี
8-9 ปี จากคลิปที่แล้วนะที่เราทำกิวกะกือแล้วเราขายไปได้ตังค์มาเนาะ
อืม
ยังคงมีตังค์ที่ต่อยอดมาจนถึงเรื่องที่จะเล่านี้ระหว่างทางผมเปิดมาอีกน่าจะมีเรือย่างมีราเมงทงคัตสึอิซากายะแล้วก็มาขนมคือเรื่องของเรื่องกับผมแค่คิดว่าผมอยากเปิดขนมอยากเปิดร้านขายขนมเพราะว่าเป็นคนชอบกินขนมมาก
ทงคัตสึ เอาจริงๆคือเบียร์ชอบเปิดสิ่งที่ตัวเองชอบกิน
จริงจริงจริงมันเป็น passion แบบสุดๆอะ
คือถ้าไม่ชอบถ้าไม่มี passion มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมจะบังคับให้เบียร์ไปเปิดร้านแบบพิซซ่าหรืออะไรเงี้ยซึ่งเบียร์ไม่ชอบกินเบียร์ก็ไม่ทำไงเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบชอบกินชอบทำก็อยากจะครอบครองสิ่งนั้น
ไม่อยากทำใช่ สปาเกตตี้
แล้วก็คิดว่าถ้าตัวเองได้เปิดแล้วมันต้องเป็นอะไรที่ดีมากอะไรเงี้ยเพราะตัวเองชอบอะอะไรเงี้ยก็เลยเลือกพาโบ
บวกกับตอนนั้นเริ่มไปเที่ยวโอซาก้าเขาเรียกว่าเขาใช้คำว่าปรากฏการณ์แล้วกัน
คิวยาว
ที่โอซาก้าชินไซบาชิมันจะมีร้านพาโบอยู่ประมาณ 2-3 สาขาซึ่งทุกสาขาเนี่ยคิวมันไม่ใช่คิวแบบนี้นะ คิวเป็นอย่างเงี้ย วนขด วน แล้วหนาวก็หนาวก็เราก็ไปกินก็ไปต่อคิวก็ไปต่อจริงต่อก็ประมาณชั่วโมงก็ได้กินแต่ก่อนมันจะมีเขาเรียกว่าเล็กกูล่า
ชิ้นเล็ก มินิมินิมินิ
มัน อันก่อนอันใหญ่ก่อนนี่
อะไรอันนี้
มันจะมีเลกูล่าอันใหญ่ประมาณ
ประมาณ1 ปอนด์
เค้ก1 ปอนด์
เค้ก1 ปอนด์
จำได้ว่าราคาประมาณ780 เยนเท่าไหร่สมัยก่อนต้องคูณ 4ประมาณ300
สมัยนั้นมัน 40 บาท
บาทก็ไปกินเริ่มอร่อยแบบนวลมากเฮ้ยขนมโทษนะขนมอะไรว่าอร่อยชิบหายแล้วเขาก็ออกมาตัวเล็กมาอร่อยอีก
มินิทาร์ตมินิทาร์ต
อันจิ๋วๆเงี้ยอร่อยมากแบบขนมเหี้ยวะตอนนั้นเริ่มมีทีมงานมีลูกน้องใช้แบบนี้ละสั่งละไม่ได้แบบไม่ได้พยายามอะไรเข้ามากแต่ก็พยายามแหละส่งไปขอนะเจอเพราะมั่นใจว่าถ้าเจอกันน่าจะได้มาก็ search ประวัติปรากฏว่าเจอเจ้าของก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะสมัยเนี้ยเริ่มมีเปิด search เจอละมี IG มีอะไรละแต่ TikTok ยังไม่มีอ๋อเจ้าของทำไมมันเท่วะ
เท่มาก
รุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันนะมันต้องชอบเราแน่เลยว่ะคิดเข้าข้างตัวเองนะชอบแน่เลยแล้วเป็นอะไรไม่รู้จะติดต่อจะต้องเจอบริษัทใหญ่อะติดต่อด้วยคู่กันเหมือนเป็นแบบเรา
เบียร์ไปชอบไปเอา
ติดต่อตอนเทรนด์พอดีอะ
ไม่เบียร์จะไปชอบไปเอาแบบแบรนด์ดังๆไงแล้วมันก็ต้องมีคนที่เขาเห็นเหมือนเบียร์แหละที่เขาเห็นว่าแบบอันเนี้ยต้องได้มาเหมือนกัน
ย้อนกลับไปบางคนก็คิดว่าแล้วทำไมพี่เบียร์ไม่ทำเองแบรนด์ตัวเองอะไรเงี้ยบอกก่อนว่าทำขนมไม่เป็นก็ต้องหาแบรนด์มาแล้วเราไปญี่ปุ่นเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแต้มต่อคือเราพูดญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเอามา
ความรักญี่ปุ่นมากมันก็รู้สึกว่าถ้าได้ทำอะไรที่มันเป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองแบบประสบความสำเร็จละแบบชอบอะ
ตัง ตังมีในบริษัทอยู่ระดับหนึ่งเป็น10 ล้านนะหลายสิบล้านอยู่เพราะว่าเปิดมันเยอะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอาละครั้งนี้เราพร้อมละเข้าไปติดต่อเขาก็ยินดีให้พบเลยเพราะว่าเขาเปิดกว้างนะปรากฏว่าครั้งแรกก็ได้เจอเจ้านายเลยมิสเตอร์ซากิโมโตะนะครับได้เจอเลยใครที่ตามผมอาจจะเคยจะเห็นหน้าเขาผมมีอีกเนาะเท่ๆหน่อยแต่งตัวดีอะไรเงี้ยเขาก็ให้ไปพบเข้าไปข้างในคุยเลยโอเคเดี๋ยวให้คุยกับคนนี้นะแล้วก็ลองดูว่าเป็นไงบ้างผมก็ถามความแรกเลยว่ามันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ครับจำได้ว่าค่า initial fee หรือว่าค่าแฟรนไชส์น่าจะตกประมาณ7ล้านบาท 7-8 ล้านแล้วก็มีข้อตกลงว่าต้องเปิดประมาณ10สาขาอะไรประมาณนี้นะไม่ได้ไปดูไม่ดูสัญญานะประมาณนั้นเฮ้ยสบายสบาย
ตังเหลือ
ทั้งเหลือโอเคก็นัดกันแล้วก็สักพักนึงไปดูงานมาสัก6 เดือนครึ่งปีมั้งเร็วนี้เร็วเลยเร็วเลยเซ็นสัญญาจับมือกันรวมทุนทำป้ายเริ่มเลยฉากหลังจับฉากเซ็นลง IG ลงข่าวพาโบปรากฏการณ์ชีสทาร์ตเนี่ยจะมาเปิดที่เมืองไทยซึ่งคนไทยก็รู้จัก
กระแสตอบรับดี
แล้วแบบโอ้โหจริงเหรออะไรเงี้ยเราก็มามีโพสต์ใน Facebook ของตนตัวเราเองว่าแบบสมัยนั้นยังไม่มีแฟนเพจเนาะยังไม่ทำ YouTube นะแต่มีเพื่อนๆจริงเหรอเบียร์จริงเหรออะไรเงี้ยพี่เบียร์จริงเหรออะไรเงี้ยแบบเปิดแล้วชอบมากชอบกินมากเลยรอวันจะเปิดหน้าอะไรเงี้ย
คนรู้จักมีแต่คนรู้จักหมายถึงว่ามีแต่คนรู้จักที่มาโต้ตอบกับเราอะนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ออกแบบ
สื่อ
เป็นสื่ออะไรขนาดนั้น
ฟังดูแล้วดูเหมือนราบรื่นดูเหมือนไม่มีปัญหาดูเหมือนเขาก็ให้สวยงามแต่แล้ววันที่เริ่มที่จะเข้าไปสัมผัสซึ่งตอนนี้นายไม่อยู่ละนายก็ให้ลูกน้องคุยหมายถึงนายฝั่งเขานะก็มาคุย
สวย
ไอ้เจ้าต้าเนี่ยก็มาแรกๆเลยผมก็จะไปพร้อมกับผู้ช่วยผมคนหนึ่งที่พูดญี่ปุ่นได้เขาก็จะมาผู้ชายกันผู้หญิงกันทำได้เลยก็จะชนกันตลอด4คนเนี่ย ปรึกษากันไม่ทะเลาะกันนะปรึกษาคุยกันต้องฝึกยังไงแล้วอุปกรณ์ในครัวมีอะไรบ้างเราก็เริ่มรู้สึกว่าอันนี้กูไม่รู้มาก่อนกูใช้ตังค์เยอะนะแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรเช่นแบบสร้างร้านนี้เขาใช้ตังค์ไปแบบ30 ล้านอะไรเงี้ย30แล้วคิดในใจแต่เราคิดว่าเมืองไทยมันคงถูกกว่านี้แหละอุปกรณ์ตรงนี้อันนี้800,000จนมาอันนึงที่ตกใจมากเลย
เตา
เตาอบสีแดง8 ล้านเตาอันเดียวเนี่ยแดงๆเนี่ย
เราเอาเตาบ้านเราไปพ่นสีได้ไหม
8 ล้านคิดเหมือนกัน
เตาไปไหนอะ
อยู่คิดเหมือนกันเอาเตาไปพ่นสีได้ไหม
<laughs> เออ
ทำไงรู้ไหม เบียร์ฟัง
ในสัญญา
ต้องใช้อุปกรณ์ตามเขาบอกทุกอย่าง เฮ้ย อ่านสัญญาไม่ละเอียด
ใช่
อ่านละเอียดแหละแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้นึกออกปะมันก็
ไม่หรอกไม่ได้คิดว่ามูลค่ามันจะแพงขนาดนั้น
ไม่มันก็เป็น standard คือ standard ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ตามที่เขาสั่งอะมันก็ standard อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแบบแปลกใหม่อะไรนึกออกปะเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราหาได้ไหมแล้วพ่นสีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้า契約บอกว่าอีห้างเนี่ยก็ไม่ให้เปิด契約違反ก็คือว่าถ้าผิดสัญญาเนี่ยก็จะไม่ให้เปิดร้านไม่ให้เปิดได้ไงว่ากูจ่ายค่าแฟรนไชส์ไปแล้วเริ่มรู้สึกไม่ชอบคนเนี้ย
สัญญา <laughs>
รู้สึกมึงไม่เห็นใจกูต้าต้ากดหน่อยว่ามันเท่าไหร่ละที่จะต้องใช้ตังค์เนี่ยซื้อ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 แต่ระหว่างนั้นก็มีบินไปบินมาบินกลับมาพอเรารู้ว่าเราจะเปิดเราก็ต้องหาที่เพราะที่มันก็คงต้องแบบต้องดีอ่ะใครจะมาเปิดแบบไกลๆแบบที่มันไม่มีคนอะไรมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องเปิดใจกลางห้างแล้วห้างก็อยากจะเลือกห้างที่มันเป็นเบอร์หนึ่งสมัยนั้นที่รู้สึกว่ามันเป็นทำให้ภาพศูนย์รวม
ศูนย์รวมภาพ ดูด
ภาพมันดูดีดูอลังการ
ี เพราะเขาก็ต้องเขามาดูด้วยนะเขาก็มาเลือกกับเราด้วยไง
แล้ว ใช่เขาก็ชี้แล้วเราก็ตรงกันก็คือว่าเราจะเปิดที่พารากอนสยามพารากอนพารากอนรู้เขาก็บอกว่าดินดีมากเพราะว่าอยากได้อยู่แล้วพอดีคนที่คุยพารากอนเขาชอบอยู่แล้วเคยกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยสรุปว่าเราอ่ะได้ที่แทบจะหน้าประตูเลยเปิดประตูพารากอนไปแล้วเจอร้านเลยเริ่มเลยร้านก็ไม่ใหญ่มากหรอกร้านประมาณ90ตารางเมตรแต่ก็ถือว่าใหญ่ในย่านนั้น
ใหญ่นะ
เขาก็หั่น2ล้านมาให้เราเลยเอาร้าน2ล้านแล้วเขาก็
โยกย้าย
เขาเรียกว่า relocate กันแล้วก็เราได้มาอ่ะโอเครู้แล้วที่ละจะเปิดเดือนนี้นะเราก็มีเวลาเตรียมย้อนกลับมาบินไปบินมาแล้วก็เริ่มทำตัวเลขว่าเราใช้ตังค์เท่าไหร่เฮ้ยต้ามัน เตาก็ตีกลมๆก็เกือบ10 ล้านละจ้างร้านอีกดีไซเนอร์ต้องใช้ของเขาดีไซเนอร์คือ interior design
ใช้คนญี่ปุ่น
เราบอกว่าคนไทยก็เก่งเดี๋ยวให้คนไทยไปดูแล้ววาด ตามสัญญา ถ้าไม่ทำตาม
<laughs>
ไม่ให้เปิด
ไม่ให้เปิด
เราก็รู้สึกว่า
โอ้ยบังคับฝืนใจกันจริงๆ
เอ๊ะมันยังไงวะ
เลย
อ่ะตามก็ตามเยอะนะต้องมี20-30 ล้านนะร้านเลยเสร็จปุ๊บโคมไฟเดี๋ยวส่งมาจากเมืองนอกเฮ้ย
<laughs>
แม่งก็เป็นโคมไฟกลมๆป่ะวะ ถ้าไม่ทำตามสัญญาไม่ให้เปิดอะไรของมึงวะ อะไรวะเอามึงอะสาขาแรกถือว่าสาขาแรกเดี๋ยวสาขา2ก็ต่อรองนะบอกว่าสาขา2ขอใช้ของในไทยบ้างได้ไหม
อืม
มันบอกเดี๋ยวค่อยว่าสาขา2เปิดก่อนสาขาแรกจนมาถึงวัตถุดิบถามกันใช่ไหมพาโบแพงใช่ไหมบอกเลยนะกำไรแทบจะไม่มี
ใช่
คุณอย่าไปคิดว่าสินค้าที่จะมาจากเมืองนอกแพงกำไรเยอะไม่ใช่อาจจะไม่มีกำไรแต่เขาจำเป็นที่จะต้องขายเท่านี้แล้วก็โดนบังคับมา
คือเขาไม่ได้บังคับให้เราตั้งราคาแต่ด้วยความที่เรารู้สึกเหมือนว่าแพงไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่เขาไม่บังคับตั้งราคา
ใช่คือจริงๆมันก็ควรจะต้องขยับเพื่อให้เรามีกำไรเพื่อให้เราแบบว่าหายใจได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าณเวลานั้นขนมชิ้นหนึ่งถ้าแพงไปกว่านี้เนี่ยเราก็กลัวขายไม่ได้
เหมือนเค้กมีปอนด์หนึ่งอ่ะเฉลี่ยเนี่ยมันก็น่าจะมัน400 300ฮะจะไปขาย800มันจะขายได้ยังไงอ่ะ
อืม
เขาก็ บอกเรานะไม่ขาย700-800บอกว่ามันเป็นของนอกบอกแม่งมึงพูดง่ายเนี่ยมึงมายืนขายให้ทุกคนเขาด่าเลยก็เริ่มปวดหัวเริ่มเครียดละเริ่มแบบเริ่มไม่ใช่อย่างที่คิดละแต่ว่าเราเดินมาถึงจุดที่แบบเดินมาไกลมากแล้วเดินมาเกินครึ่งทางแล้วเลิกไม่ได้แล้วก็ประจวบเหมาะกับเรามีตังค์อยู่อะไม่ใช่ไม่มีตังค์อะ
ก็อยากเปิดด้วยแหละ
ก็อยากเปิดด้วยแหละมันก็มีตังค์แต่มันเราไม่คิดว่าต้องใช้ตังค์เท่านี้สมมติคุณมีตังค์ 100
มันบานปลายอ่ะ
คุณไม่ต้องใช้80อะคุณใช้แค่20 30พออะไรเงี้ยปรากฏว่ามันกินไปเยอะมากกินไปเกินครึ่งที่เรามีอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าตกใจมากนี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะแต่เป็นความรู้สึกของเรานะไม่ได้บอกใคร
มันบอกมาไม่ได้
ภาพที่โพสต์ออกไปก็คือเป็นภาพแบบว่าจะเปิดแล้วนะครับนี่
สวยหรูอะไรอย่างเงี้ย
เด็กก็ไปฝึกเหมือนเดิมคนสองคนฝึกกลับมาแล้วก็เตรียมเปิดร้านทำขนมให้กินรสชาติเหมือนญี่ปุ่นมันจะไม่เหมือนได้ไงมึงเล่นเอาของนอกหมดอ่ะมันก็ต้องเหมือนดิวะกล่องเกิงก็ต้องเป็นกระดาษแข็งๆนะอ่อนๆไม่ได้นะกระดาษต้องดีนะ
ทุกอย่างเป๊ะ
ทีแรกเนี่ยกล่องจะไม่ยอมนะกล่องใช้ของนอกนะแต่เราบอกว่าเฮ้ยของไทยมีกล่องมันเกินไปปะวะให้เอาเข้ามาทุกอย่างมันก็ไม่มีกำไรเปล่าอะไรเงี้ย
เราก็ต้องทำจากไทยแล้วส่งไปให้ตรวจที่นู่น
ก็ทะเลาะกันก็เถียงกันใช้คำว่าเกือบทะเลาะกันแล้วกันไม่ใช่พูดคุยกันนะ
อืม
ก็เอาตรงไม่ชอบหน้ามันนะ แต่รักนายเขานะแต่นายไม่มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อนก็เลยไม่อยากไปโทรกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาให้ลูกน้องเขาหมดแล้วก็ลองคุยลูกน้องเขาแล้วกันอะไรเงี้ยอ่ะสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็
แต่นายไม่ได้ลงมา
honor ตามที่เขาบอกแล้วกันพอถึงเกือบเดือนก่อนเปิดก็มีข่าวใหญ่ที่คนไทยตอนนั้นก็
ทุกอย่าง stop หมด
ชะงักเลยเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตทุกอย่างก็คือต้องไว้ทุกสิ่งทุกอย่างคือหมด
ห้ามมีหมดห้ามมีงานรื่นเริงห้ามมีมาใน
เรา ห้ามมีหมดเราก็ชิบหายอะแล้วไงวะอีเวนท์ที่เราว่าจัดแบบเปิดเราก็แบบกะว่าจะเปิดให้มันยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยเพราะหน้าพารากอนอะไรเงี้ยทำไงวะเลื่อน
ใช่
ขยับคุยกับพารากอนขยับค่าเช่าไงอ่ะเขาก็โชคดีพารากอนต้องขอบคุณพารากอนนะตอนนั้นเขายังไม่ได้เก็บแต่มันเหมือนกำลังใจมันเสียกำลังฮึกเหิมกำลังคึกอะไรเงี้ยแต่ว่าเงินเดือนไม่จ่ายไม่ได้ไง
ใช่ อืม
เราบอกนะเงินเดือนร้านขนมไม่ถึง100ตารางเมตรใช้พนักงานมาเตรียมตัวเนี่ย
20 กว่าคน
20กว่าคนเยอะมากกองกันเลยแต่เขาบอกว่าให้เตรียมมาเยอะเพราะว่ายอดขายจะเยอะนะ
อืม เออใช่ มันให้กองไว้เยอะมากอ่ะในร้าน
เพราะว่า ก่อนที่เปิดเราอ่ะเขาไปเปิดที่เกาหลีและเกาหลีขายดีไง
อ่า
เขาใช้เกาหลีก็ใช้30คนเหมือนกันเนี่ยเราโอ้โหแม่งกูเปิดร้านเนื้อย่างมาอย่ามาจังที่ว่ามันแน่ๆ
ใช่อันนี้คือ
สาขานึงก็มี 15คนอ่ะอันนี้
จำนวน double อ่ะ
เท่าตัวไปเลยแล้วก็เด็กก็มาพร้อมแล้วจ่ายเงินเดือนละอ่ะเขาห้ามจากงานเลื่อนทำไงดีวะเลื่อนจนถึงจุดหนึ่งที่เริ่มแบบมันนานมากตอนนั้นมันนานมากแล้วจำได้แล้วว่าแบบเหมือนแบบเขาเริ่มผ่อนคลายแล้วผมรู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วแล้วไม่น่ามีใครจะมาว่าเราเพราะว่าเราค้าขายก็มีความกล้าในการที่จะแบบเริ่มพูดถึงเริ่มคอมมูคนว่าเราจะเปิดที่พารากอนอะไรเงี้ยจริงๆ hoarding ที่ร้านที่พารากอนป้ายเป้ยนี่แปะนานมากทิ้งไว้นานมากแล้วแต่พารากอนคนก็เงียบตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าเอาวะแม่งจัดเลยให้เพจทักดาราเลยดาราห้ามลงนะดราม่านะใช่ไหม
ใช่
ทักเพจเลยส่วนตัวผมโพสต์ก่อนละเริ่มจะเป็นดาราที่พวก influ ที่ใกล้ๆเราเขาก็แบบเฮ้ยเขาดีใจเขาได้กินขนมอะ โพสต์รูปขนมมันไม่ได้แบบโอ้โหไปรื่นเริงอะไรเงี้ยถือว่าโชคดีมากที่พาโบเป็นแบรนด์แรกที่พวกดาราหรือ influ เนี่ยกลับมาลงรูปใหม่แล้วเป็นรูปพาโบพอดีคนก็เลยคือฮาตื่นเต้นผมต้องบอกว่าอาทิตย์หนึ่งประมาณช่วงนั้นก่อนเปิดอะทั้ง feed อะเป็นพาโบหมดโหแบบมันพลิกเนาะเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชื่นใจละคงขายได้ดีก็งานเปิดก็มาจำได้เอโอมามาริโอมา
มาริโอมา
แล้วก็มีรถแมคคาเรนแปะอะไรเงี้ยเริ่มเปิดแบบคนรวยแล้วใช้ตังค์เยอะละก็ตั้งเป้าไว้ประมาณวันละ600,000ซึ่งญี่ปุ่นก็ตั้งวันละ600,000นะเว้ยแม่งโคตรเยอะนะไอ้ร้านอาหารเล็กๆอะร้านขนมคุณอันนี้อย่าง
ชิ้นหนึ่งไม่ถึง100ต้องพูดอย่างนั้นน่ะดิใช่ปะ
ไม่ไซส์ร้าน
ชิ้นเล็กไม่ถึง ชิ้น
เหมือนคุณเดินเข้าไปในอเมซอนสาขาเล็กๆในปั๊มอะไซส์เดียวกันนะตั้ง600,000นี่ก็แบบเอาถึงนะเบียร์ซังเราก็แบบโอ้ถึงกับว่าเราก็คิดว่า400,000 500,000มั้งเพราะตอนนั้นคิวเกือบเต็มที่ก็200,000กว่า
อืม
ปรากฏว่าแรกเปิดแม่ง600,000กว่าจริงว่ะคิวเนี่ยมาตั้งแต่แบบ
ยังไม่เปิด
6 โมงอะเป็นจ้างต่อแล้วไม่ใช่คนต่อแล้ว
ไม่มีใครมายืนต่ออ่ะ <laughs> คือมีคนที่อยากทานจริงๆมายืนต่อแต่มันก็จะมีแบบบางกลุ่มที่เขาแบบว่า
จ้าง
มาต่อแล้วไปขายต่ออ่ะ
resale
มีเยอะมีหลายแบบ
เยอะมากแล้วตอนนั้น
มาทุกวันด้วย
ช่วงนั้นเราก็ต้องมีกฎว่าห้ามซื้อเกินเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นที่มาต่อคิวเราก็ตกใจก็กลัวแล้วก็ทำไม่ทันเด็กจาก25คนแล้วก็บางทีก็ลบๆบวกๆเพราะว่ามีเด็กออกเพราะมันไม่ไหว
ออกเหนื่อยเหนื่อยมากบีอะมาตั้งแต่7 โมงเช้าอะ
เจ๊เข้ามาช่วยเต็มๆหลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าทำไม่ทันแล้วเจ๊ก็อยู่แคชเชียร์เนาะ
แคชเชียร์ครัวบ้าง7 โมงเช้ากลับบ้านเที่ยงคืนอยู่อย่างนั้นอะเดือนหนึ่ง
ขอเท้าความก่อนหน้าจะมีพาโบก็จะมีคริสปี้ครีมเนาะ
อ่ะ
มีโรตีบอยที่
เป็นกระแสมา
ตายากิที่แบบประมาณเนี้ยแล้วผมก็แอบแบบเดินไปถามเขาพารากอนกับแคชเชียร์ว่าตั้งแต่เขาเปิดร้านขนมมาเนี่ยมันมีร้านไหนที่แบบขายวันหนึ่งแพงๆได้เท่าไหร่อะก็บอกร้านเนี่ยยี่ห้อนั้นอะแล้วโอ้เก่งเนาะอะไรเงี้ยร้านหนึ่งโหเรา600,000แล้วก็เหนื่อยมากนะ
ไม่ได้พักเลยอะไม่ได้ออกจากหน้าร้านเลยอะ
600,000 ก็เหนื่อย 600,000ก็เหนื่อยมากนะอะไรเงี้ย
ยืนแบบข้าวคือลืมไปเลยอะไม่ได้กิน
ผมก็อยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่ได้เข้าไปข้างในครัวนะก็จะยืนให้กำลังใจอะไรหลายๆอย่างยืนคอยดูคอยแบบ
ยืนเหมือนทำไมวะ
ตัดสินใจอ่ะ
ยืนทำงานข้างในแต่เหมือนมีแบบมี CCTV จ้องอยู่ข้างนอกหมด
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่า
มีทั้งเบียร์มีทั้งทีมญี่ปุ่นมาเยอะมากและทีมญี่ปุ่นคือมีจอคอมพิวเตอร์แบบจับเวลาเราด้วยอะรู้สถิติการขายเราหมดเลยอะ
จำได้ว่าห้างอ่ะต้องเอาส่งแคชเชียร์มายืนมองเพราะว่าตังค์ทุกบาททุกตังค์ที่เราขายอ่ะห้างเขาจะเก็บไปก่อนเป็นกฎของห้างเขาก็กลัวเราโกงอ่ะ
เขามายืนเลยอะ
เพราะมันเยอะมากอ่ะ
เก็บบ่อยด้วยไม่ใช่
แบงค์เมื่อก่อนไม่ค่อยมีสแกนมียังไม่มี
ไม่มีสแกน
แม่งแบงค์แบบโอ้โหแบบ
ไม่มีสแกนสมัยก่อน
คิดดูเงินเป็นล้านแล้ว ไม่ใช่ไม่หลายแสนนะแล้วไม่ใช่แบงค์พันนะแม่งแบงค์20 แบงค์100 แบงค์อะไรอย่างเงี้ย
ปั๊บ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 
แม่งเยอะมากแล้วแม่งไปร้านขนมร้านอะไรวะแม่งเล็กๆอ่ะแคชเชียร์ยืน3คนอ่ะใช่ป่ะ3หรือ2วะ
สอง
เออมี2แคชเชียร์เพราะทำไม่ทันแคชเชียร์เดียวอ่ะ
สองเครื่อง ต้องตั้งเพิ่มอ่ะ
คือ ผมว่าอะไรตอนนั้นก็ขายได้ในร้านอ่ะมันจะมีขนมทาร์ตที่บนอบเนาะแล้วมันก็จะ
อืม ขนมกล่อง
ขนมกล่องด้วยเนี่ยคือหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนมันมีอยู่วันหนึ่งมั้ง
วันที่สองเลยครับไม่ใช่วันหนึ่งวันแรกขายได้ดีใช่ไหมวันที่สองเปิดมาปุ๊บแจ็คพอตเลย
ทำไม
POS ใช้ไม่ได้ทุกตัว
เอาพัง
ไม่รู้พังหรือเพราะอะไร
เออมันเออไปมันเออไป
มันคือมันไม่ทำงานเลยแต่แบบคิวข้างนอกยาวแบบเป็นร้อยแล้วอะแล้วแบบอีกแบบประมาณ
คิวนี่ไม่ใช่หน้าร้านนะคิวมันอยู่หน้าถนนพระรามหนึ่งอ่ะไม่แล้วไม่ใช่อย่างนี้นะแม่งวนอยู่เงี้ย
หน้าถนน หน้าตึก หน้าห้าง
ถ้าเทียบเป้ก็เทียบอะไรวะเหมือน
ประมาณห้าหกคน
Top Secret อ่ะคิวมันเป็นอย่างนั้นแต่น้อยกว่า Top Secret นะ
อืม
แต่ Top Secret ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
หลักร้อย
Top Secret หนักกว่าเอาคิวเยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่แล้วแบบด้วยความที่เราก็มือใหม่กับการขายของในห้างด้วยนะแล้วก็แบบ
manual เลยฮะ
ไม่แบบเหมือนแบบไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องเปิดเครื่อง warm หรืออะไรต่างๆไงอ่ะเปิดก่อนห้างเปิดสัก10 นาทีอ่ะเปิดปุ๊บเฮ้ยใช้ไม่ได้มองหน้ากันแล้วอ่ะเอาไงอ่ะอะไรเงี้ยขนมก็แบบเตรียมออกแล้วอ่ะแล้วบีก็คือแบบตัดสินใจเลยว่าแบบ manual ก็คือทำมือกดเครื่องคิดเลขเอาเครื่องคิดเลขไม่มีด้วยต้องวิ่งไปยืมร้านข้างๆอ่ะคิดดูแล้วแบบจดอ่ะจดกระดาษเอา
แต่ร้านข้างๆช่วงนั้นเขาช่วยเราเยอะนะ
ก็ช่วยอ่ะมันก็คือเหมือนเขาก็แบบให้กำลังใจแหละเพราะรู้ว่าร้านนี้ไม่
ไม่เหมือนออกรบอะ
จริงออกรบจริง
รู้สึกเหมือนออกรบเหมือนแบบมึงต้องถือดาบถือโล่มาแล้วแบบเอายัง
วันนี้จะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบทุกเช้าอ่ะ
สู้ <laughs> เปิดร้านอาหารเลยจะไปรบ
เราแบบยืนอยู่ในร้านเราจะรู้สึกแบบ
ใช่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 
แบบหายใจเข้าหายใจออกจะเปิดร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเหนื่อยแบบไม่รู้มันจะเกิดอะไรบ้างอ่ะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเราก็ระแวงกลัวพอวันที่สองแบบเครื่องพังเฮ้ยแล้ววันต่อไปเป็นไงต่อวะ
ใช่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้แบบ อะไรอย่างเงี้ย
พอขายไปเรื่อยๆเริ่มอยากได้เยอะอันนี้ฟังดีนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเริ่มอยากได้เยอะ600,000เหรอกูอยากได้700,000อยากได้800,000แอบคิดในใจคนเดียวแต่ไม่ได้บอกลูกน้องอยากได้เป็นล้านแต่ไม่ได้บอกเพราะบอกก็เหมือนกับว่า
ตอนนั้น
หน้าเงิน
ตอนนั้นมันคือเหมือนสุดกำลังของเด็กแล้วด้วยเหมือนกัน
เออใช่ใช่เขาเหนื่อยแล้ว
คือมันเหนื่อยมากแล้วมันได้ 600,000 อะไรเงี้ย
คือจริงๆจริงจริงๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบได้ตังค์ล้านหนึ่งหรอกเพราะว่าเรารู้ว่ามันก็ไม่กำไรเท่าไหร่แต่ว่าเราแค่แบบอยากพิสูจน์ว่าพวกเราทำกันได้แล้วแบบทำสถิติได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดีมันก็เหมือนเป็นการตั้งเป้าแบบ
ตั้งเป้าให้เราให้ถึงคืองี้6-7 แสนแล้วมันเยอะขึ้นแล้วทำไมรู้ป่ะปัญหาคือเราก็จะขายให้ร้านนั่งประชุมเลยนับเลยมีของขายเท่าไหร่ไปเอามา store มีเท่าไหร่เอามาจะขายร้านเริ่มบอกลูกน้องแล้วว่าจะขายร้านเราจะวันหัวร้านจำได้เลยเราจะขายร้านกระบาทนะจะได้เป็นแบบเป็นเอาไว้เป็นความทรงจำของพวกเรานะร้านเล็กๆนะไปเอาพวกขนมกล่องอะไรมาขายจัดเซ็ต
อัด มีนี่มาด้วยไง
แล้วเปิดแคชเชียร์ผมคิดในใจว่า
เอาแคชเชียร์มาเพิ่ม
จับเวลาตอนสมัยก่อนจับเวลาเท่าไหร่ป่ะแสนบาทต้องใช้เวลาเท่าไหร่กี่บาท2 ชั่วโมงละ3 ชั่วโมงละ4 ชั่วโมงละปรากฏว่า10 โมง4 ทุ่มมัน limit ขายให้ตายทำให้เร็วแค่ไหนอ่ะมันก็ได้แค่800,000ไม่ถึงทำไง
ตั้งโต๊ะ เอาแคชเชียร์มาเพิ่ม
เปิดแคชเชียร์อีกอันหนึ่งเลย
อีกมุมหนึ่งของร้าน
เปิดแม่งเลยแต่ไม่ได้บอกไม่โกหกพารากอนนะบอกพารากอนนะ
คือเอาส่งพารากอนทุกอย่างแต่แบบด้วยความที่แต่เดิมมันมีแคชเชียร์แค่2เครื่องใช่ไหมแต่คนน่ะยืนต่อคิวทั้งวันอยู่แล้วล่ะไล่ไล่รับมารับมารับมาอะไรอย่างเงี้ย
เราไปเปิดเป็น
ก็ไปเปิด
ไม่เราไปเปิดเป็นเซตเนี้ย
ไปขายเป็นเซต
เป็นกล่องเนี้ยมันจะแพงกว่าแต่ว่าได้คุณได้ทุกอย่างไปไม่ต้องเลือกเลย
ใช่สำหรับคุณที่ไม่ได้อยากจะซื้อของอบหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปโต๊ะนั้นเลย
เผื่อมีคนสนใจ อ่าใช่ใช่ใช่
ขายเพิ่มอ่ะ
ขายเพิ่มแล้วคิวสั้นกว่า
ใช่
สรุปร้าน
เป้าแตก
พอร้านปุ๊บก็โดกกันอ่ะก็แบบเฮกันอ่ะก็เฮอ่ะ
แบบลุ้นกันสุดตัว
แบบ เด็กก็เหนื่อยนะแต่เขาก็โอ้เอ๊ะมาถึงร้านแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบโหขายร้านได้เป็นล้านเลยวะแม่งทำได้ไงวะอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็ดีใจญี่ปุ่นต้องดีใจอยู่แล้วแม่งกินแต่ royalty free ได้ร้านหนึ่งก็ดีใจเด็กสลบสลบสลายผมก็บินมาเมืองนอกจำได้บินมาญี่ปุ่นมันคุยงานต่อเกิดอะไรขึ้น
ขายดีไงเอาออกมาขายหมดเกลี้ยงเลย
ผม เราไปดึงสต็อกจากวันข้างหน้ามาใช้เราไปดึงสต็อกอนาคตมาใช้และรอบต่อไปที่เรือจะมาส่งมาไม่ทัน
ไม่มีของขาย
ชิปหายเอายังไง
ส่งเครื่องบินเด <laughs> ยังไงก็ได้ก็ขอให้มีของขาย
air freight air freight ครับ คิดในใจตาก็บอกคำนวณบอกว่า
ล็อตนี้จะไม่มีกำไร
มันขายราคาไม่มีกำไรเลยนะคะขาดทุนนะคะคุณจะขายขาดทุน
หรือคุณจะไม่มีของขาย
หรือคุณจะไม่ขายเลือกเอาก็เลยเดินไปปรึกษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นบอกว่าห้ามหมดของแต่ว่าผมไม่มีกำไรนะ
สัญญามาอีกแล้ว
ถ้าผิดสัญญา
ปิดร้าน
เอ้า แม่งเอาก็เอาวะมาก็มา air freight มาเลย
มันด้วยความที่แบบสถานการณ์นะตอนนั้นด้วยแหละที่ทุกคนต้องการขนมอ่ะไม่มีใครแบบช่วงนั้นถ้าใครได้รับขนมอันนี้อ่ะถือว่าแบบ
ใช่ แม่งเหมือนเป็นชนะเนาะเหมือนชนะเนาะ
ชนะอ่ะแล้วคือทุกคนต้องได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้เคยจ้างดาราลงนะคือเขาก็ลงกันเองเขาก็แบบเหมือนว่าเขาได้กินอะไรเงี้ยเออใช่
กลายเป็นแบบ พี่อยากกินละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วบางทีมีคนมาขอเราก็ทำอย่างเงี้ยบอก
ไม่มี
ดึงไปดึงตรงคิวมานี่ดราม่านะเว้ย
รู้ว่าบีอ่ะ อยากกินมากนะแต่แบบไม่ได้กินเลยใช่ป่ะเพราะว่าแบบขายลูกค้าอย่างเดียวอะแต่ว่ามันจะมีพวกที่แบบทำพลาดเช่นมันหยิบมาแล้วมันเละกลางทาง
อ๋อ อบเกินอบเกินอบเกิน overcook
อบเกินบ้างหรือว่าเด็กทำหล่นตอนระหว่างที่ใส่กล่องอะไรเงี้ยบีกินจากตรงนั้นอะ
กินพวกนั้นใช่ใช่กินได้แค่นั้นใช่
กินได้จากตรงนั้นจริงๆมันทุกชิ้นมีค่าตอนนั้นแล้วคือทุกชิ้นแบบพอใครทำหล่นอะคือด้วยความที่เด็กรู้สถานการณ์ว่าแบบของเราไม่มีจริงๆอะพอใครทำหล่นคือแบบรู้เลยว่าหน้าเขาแบบ
น่าเสียเนาะ
เขาเสียใจอะที่แบบว่าทำพลาดคือทุกคนจะพยายามไม่พลาดที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็เดือนแรกขายเกือบ30 ล้านขาย20 กว่าล้านกำไรไม่กี่หมื่น
<laughs> เหนื่อยแทบตาย
เอ๊ะ แม่งยังไงนะ คือเราก็มานั่งทบทวนมันเกิดอะไรขึ้นมันแน่นอนก็คือคงจะไอ้นั่นอะไอ้เรื่อง air freight อะไรเงี้ย
air freight กับกำไรต่อชิ้นเราน้อยด้วยแหละ
พนักงานก็เยอะค่าเช่าเป็นล้านนะครับเดือนนึงอ่ะเพราะว่าทางห้างเขาเก็บเราเป็น GP แต่มันเยอะมันก็เป็นล้านดิใช่ไหม
ก็หักออกไปจากยอดขาย
คือปกติห้างเขาจะมีเก็บแบบค่าเช่าขั้นต่ำคุณต้องขายให้คุณขายไม่ดีคุณต้องจ่ายเท่านี้แต่เรามันไม่มียอดบนไงเราแบบว่าทำไมเราไม่คิดกลับกันว่าถ้าผมขายสมมติ500,000เนี่ยผมให้คุณสมมติ 10% นี้นะหรือ 20% อ่ะ500,000 20% ก็แสนนึงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดขายเกิน600,000อ่ะผมยังจะจ่ายแค่แสนเดียวนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้กำหนดตรงนั้นไงมันก็
อืม
double ทวีคูณ
สุดยอดอ่ะ
ทุกอย่างและที่สำคัญคือตังที่เราได้ทุกวัน
มันยังไม่ได้ออกมาเลย
เรายังไม่ได้ มันเป็นเครดิตห้างเขาเป็นเครดิตกับเรา
มันต้องไปอยู่ที่ห้างก่อนเพราะห้างเก็บตังค์ไป
ห้างเขาต้องเช็คนู่นเช็คนี่น่าจะมีต้องเดือนกว่า
เดือนครึ่งเลยโดยประมาณ
สรุปเปิดร้านขนมเท่าอเมซอนเงินหมุนเวียนในบริษัทต้องมีประมาณเกือบ100 ล้านบ้าแม่งบ้ามากอะแบบชิปหายอะเข้าใจปะต้องแก้ไขละต้องเปิดเพิ่มไปเปิดในสาขาที่ค่าเช่ามันไม่สูงมากผมก็เริ่มไปกระจายเปิดแต่ตอนนั้นก็ตังค์ก็ใช้เยอะมากไม่ได้แล้วแต่โชคดีที่ว่าตอนหลังญี่ปุ่นเขาก็เริ่มเบาลงเพราะเราทำอ๋อลืมบอกเราทำสถิติทั่วโลกนะไอยอดขายต่อเดือนคือเยอะกว่าญี่ปุ่นด้วยเยอะกว่าเมืองนอกด้วยเยอะกว่าหมดก็เขาก็แบบเขาจะเอา
มีอำนาจต่อรองตอน
เนี่ยต่อรองเขาก็ชอบแล้วเขาจะไปขายเมืองนอกเนี่ยสั่งเมืองนอกให้มาดูที่เมืองไทยอ่ะ
ใช่คือมาหลายประเทศมากเลยมายืนอ่ะ
เราเป็นเหมือน role model เนาะ
ใช่มายืนดูเราหน้าร้านแล้วก็แบบมาแสดงแบบความยินดีมาทักทายว่าแบบเขาจะไปเปิดที่ประเทศเขานะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็มีความภาคภูมิใจนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ย
แต่ก็ด้วย
เราทำได้อะไรเงี้ย
แต่ก็นั่นแหละแต่ก็ด้วยความโหดของเรียกว่าค่อนข้าง strict ของแบรนด์กับความที่ผมไม่ระวังเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปทำให้ช่วงแรกเนี่ยขายดีจริงแต่ไม่มีกำไรแล้วเราก็ไปแก้ไขยังดีที่รู้สึกตัวทันแก้ไขไปเปิดร้านเล็กๆน้อยๆไปเปิดในสุวรรณภูมิเอ้ยไม่
ไปเปิดในดอนเมือง
ดอนเมืองเริ่มดีขึ้นก็เริ่มแบบเริ่มเห็นเงินในบัญชีมากขึ้นแต่ถามว่าตอนนั้นคืนทุนไหมก็ยังไม่คืนทุนเพราะมันลงทุนไปเป็น
เยอะมาก
ไม่เป็นร้อยอะร้านขนมใช้ตังค์เกือบร้อยอะเยอะมากจริงๆนะ
อืม
แล้วก็เหมือนว่าเงินที่สะสมมาก็หมดแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เลยเล่าให้คนฟังว่าก็อาจจะเป็นดวงที่ดีด้วยเพราะว่าเราก็มีเขาเรียกว่าทางออกได้ไวเพราะว่ามีคนมาขอซื้อไปเราก็จริงๆที่ขายให้บริษัทที่ซื้อไปเนี่ยเราไม่ได้ขายเอากำไรนะเราแค่คืนทุนเพราะว่าจริงๆแล้วเราลงทุนค่อนข้างเยอะวิธีเดิมกับคลิปที่แล้วครับก็คือกิวก็คือเราก็เอาเงินที่เราควรจะได้ในสัญญามาคูณไปแล้วก็เสนอราคาไปก็มีต่อรองแล้วก็ขายออกไปก็ถือว่าโล่งเพราะว่าเราก็ได้ทุนคืนยกภูเขาออกจากอกว่าเราลงทุนไปเยอะเงี้ย <sighs>
ถือว่าโชคดีแต่อย่างน้อยทั้งสองแบรนด์ที่เราขายไปอะ
มีแกรมด้วยเนาะ
เรายังรู้สึกดีนะตรงไหนว่าเขายังอยู่หมายถึงว่าแบบตอนที่เราขายไปอะคือมันมีบางแบรนด์ที่มันต้องจบแบรนด์ตัวเองด้วยการปิดแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ปิดเองใช่ เราขายไปเพราะว่าเขานั้นเขามาขอซื้อแฟรนไชส์
ใช่มันก็เลยแบบ
แล้วก็เราอยากซื้อหลายสาขาเราก็เลยเสนอว่าทำไมไม่เอาไปเลยครับอะไรเงี้ย
เขาก็ม
อ๋อไม่เขาถามว่าถ้าเกิดซื้อทั้งหมดเท่าไหร่
ี อ่า
เราก็เลยเสนอไปแล้วเขาโอเคเขาก็ซื้อไป
เขามีกำลังที่อยากจะทำพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือตอนหลังอ่ะพาโบอ่ะตอนช่วงแรกมันไม่กำไรตอนหลังมันเริ่มมีกำไรแต่แกรมมันกำไรเยอะเพราะว่าผมใช้เอาประสบการณ์จากพาโบมาทำแกรมแล้วกันแกรมนี่
ระวังมากขึ้น
กำไรตั้งแต่ day one เลย
อืม
ดีเลยอะแกรมนี่กำไรดีเลยตลอดเลยแล้วพาโบก็เริ่มหัวเชิดขึ้นเรื่อยแต่แกรมนี่เขาดีตั้งแต่แรกนะแล้วเราก็มาตัดใจขายไปก็อาการเดียวกันตอนขายก็ รู้สึกบอกกับลูกน้องอะเสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะ ยิ่งที่ต้องเสียดายมากคือแบบจะต้องบอกกับเจ้าของเขาอะเพราะว่าคือเหมือนเราเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะ
ใช่ รักมากรักผมรักเจ้าของพาโบมาก
อืม
ซึ่งตอนหลังล่าสุดอะพาโบที่เจอเขามาขอโทษแล้วนะเขาบอกขอโทษนะสมัยก่อนที่พาโบที่เขาไม่ได้ดูรายละเอียดให้จนต้องลงทุนเยอะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออก็ไม่ไปหรอกแค่เตาอบแม่งแพงกับคาเยนอะแพงกับปอร์เช่อะคือผมพูดเสมอกับเด็กๆว่าอะไรป่ะไอเตาเนี้ยเวลาเปิดมันปิดดูอุณหภูมิตามให้มันนั่นนะนี่ปอร์เช่คันนะพวกเองดูด้วยนะดูแลดีเช็ดถูมันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเล่าทุกคนฟังว่าเราเคยขายขนมได้วันแบบวันละเป็นล้านนะแต่ณตอนนั้นนะไม่มีกำไรเพราะว่าเราลืมนึกไปเรื่องต้นทุนกำไรแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเราก็แก้ปัญหาทันด้วยการว่าแก้ไขตอนแกรมเปิดไม่ทำแบบพาโบละคือตอนนี้ทำพาโบใช่ไหมแล้วมาเซ็นกับแกรมต่ออะเราบอกอะไรป่ะเอานี่มาก่อนเลย
อืม สัญญามาดูก่อน
มีไหมถ้ามีมึงตัดทิ้งไปนะไม่งั้นกูไม่เซ็นนะ
<chuckles>
แล้วตอนหลังคือแกรมเรามีอิสระมากในการปรับคือ
เพราะว่าแกรมเขายังไม่ได้ออกนอกประเทศมาก่อน
ใช่
เขาให้เราเป็นคนช่วยในการแบบ
โปรโมท
แบบต่างๆแล้วก็แบบช่วยแบบเหมือนสอนเขาในการออกนอกประเทศด้วยแหละ
แต่เหมือนจริงๆคือแกรมอ่ะพอมาเปิดที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บเขามีมูลค่ามากเลยเพราะว่าแกรมขายที่เมืองไทยก็ขายดีเนาะ
ขายดี
แล้วเขาก็ไปขายชาติอื่นต่อได้เพราะว่าเห็นอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันก็ win-win อ่ะ win-win ทุกฝ่ายแต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยพาโบกับแกรมอ่ะก็ไม่ได้มีละเพราะว่าตอนเราขายไปปุ๊บโชคไม่ดีเจอโคโรนาไวรัสก็คือโควิดทำให้หลายอย่างมัน
โค อืม
drop ลงแล้วก็
มันมีหลายธุรกิจแหละที่มัน drop ไปตอนช่วงนั้นแหละ
ใช่ใช่
คนที่ไปต่อไหวเขาก็ทน
มันเหมือนเทรนด์ของขนม มันธุรกิจมันเปลี่ยนไปเยอะหลังจากโควิดมันเป็น new normal อ่ะขนมมันของฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นต้องกินก็ได้มันกินข้าวก็ได้นึกออกปะช่วงนั้นมันเป็นน่าจะเป็นน้ำอ่ะฮิตหรืออะไรทุกอย่างมันก็เป็นคลื่นอ่ะเดี๋ยวฮิตเดี๋ยว
ใช่นะตอนโควิดเนี่ยคือทุกคนมาเป็นแบบเทรนด์เรื่องสุขภาพหนักมากพอมันเรื่องสุขภาพปุ๊บแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยหรือเค้กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบว่ามองข้ามไปคนส่วนใหญ่ก็แบบจะสั่งอะไรมากินที่บ้านก็จะเป็นแนวแบบข้าวเนาะ
เบา ใช่ใช่ สุขภาพอะไรเจ๊แดง
ไม่ใช่หมายถึง
แม่งขายแม่งเปิดตรงโควิดเลยเจ๊แดง
ขนมขนมขึ้นชื่อว่าขนมอ่ะ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
บวกกับแบบเราว่าตอนแรกไม่ค่อยเห็นนะไอชีสทาร์ตในเมืองไทยอ่ะแต่พอพาโบเปิดอะไรเงี้ย
คนก็เขาเปิดเยอะใช่ก็จะ
มาเปิดเยอะมากแล้วคือราคาแบบ
ไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะตอนหลังมันก็ถูกมากอะไรเงี้ยหั่น
เออแล้วคือคนที่เขาอยากกินกินนี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมีตัวเลือกเยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ เพราะว่าก้อนหนึ่งก็90 บาท
ใช่
มันก็กินข้าวก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นของฟุ่มเฟือยซึ่งก็ลองพิจารณากันดูแล้วก็ฟังที่เราเล่าให้ฟังเนาะวันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะผมไม่ได้มาสอนใครเลยมาเล่าให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้างแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะก็ดีใจที่ได้ทำแล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วก็ฝากขอบคุณพนักงานที่เหนื่อยด้วยกันกับผมนะตอนนั้นมากๆพวกคุณแม่งสุดยอดเด็กๆทุกคนดีมากผมไปเขียนใน Facebook เนาะจำเจ้าหวานได้ปะ
จำได้จำได้
ที่ขยันเก่งๆพูดยิ้มเด็กบางคนนี่ยิ้มอ่ะ10 โมงยัน4 ทุ่มอ่ะผมก็ถามว่ามึงไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนวะมันสุดยอดอ่ะพนักงานตอนนั้น
เด็กวัยรุ่นนะ
มันโหมันแบบคือถ้าไม่ได้มีใจบริการอ่ะ
คือจะไปอ่ะยังเสียใจเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะซึ่งเขาเคยอยู่ที่นี่เวลาเขาไปเขียนใบสมัครที่อื่นผมว่าคนที่เห็นใบสมัคร HR ฝั่งนู้นนะรับแน่นอนเพราะว่า คุณเคยผ่านของแข็งมาอะไรเงี้ยรวมถึงพนักงานกิวก็คือนะที่สมัยก่อนที่อยู่ด้วยกันนะอันนั้นก็ขอบคุณมากเหมือนกันนะแล้วก็ผมว่าคนเรามันเคยพลาดหรือว่ามันเคยแบบทำอะไรรู้สึกว่ามันไม่ค่อย flow อ่ะเราก็ไม่ควรพลาดครั้งต่อไปจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งผมเนี่ยไม่ได้ผมจะพูดเสมอผมไม่ได้เก่งแต่ผมแค่เก่งขึ้นทุกวันเราคิดแค่ว่าเราไม่ต้องเก่งไปถึงไหนเราแค่คิดว่าเราเก่งให้ได้มากกว่าเมื่อวานเท่านั้นก็พอละ365วันคุณเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานทุกวันแปลว่าคุณเก่งขึ้น365ทีทีละน้อยๆก็โอเคละดังนั้นก็เลยฝากเรื่องนี้ไว้นะครับของที่ขายดีไม่จำเป็นต้องมีกำไรกับกลายว่าของที่ขายพอประมาณอาจจะมีกำไรมากกว่าอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ผมว่าอันนี้เป็นขนมจริงของกินแต่บางคนก็ทำสินค้าขายทำสบู่ทำครีมทำ product อะก็ไม่ได้เรียนการตลาดมาแต่ก็เคยพูดในคลิปตลกๆนะ 4P อะมันต้องมีนะคุณต้องรู้ก่อนนะ Product เนาะ Product ดีไม่ดีนะ Price ราคาตั้งให้ถูก Place ขายที่ไหนขายช่องทางไหนบ้างแล้วโปรโมชั่นแต่โปรโมชั่นผมเฉยๆผมแค่คิดว่าโปรโมชั่นมีก็ได้ไม่มีก็ดีกว่าโปรโมชั่นมันควรจะเป็นอะไรรู้ป่ะมันควรจะเป็นอะไรที่มันขอบคุณลูกค้าเช่นว่ามีการ์ดวันเกิดให้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าลด 50% อะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเพราะว่ามันก็ไม่กำไรขายดีแต่ไม่กำไรจะขายทำไมเขาไม่เรียก business ถ้าเกิดให้ไม่กำไรเขาเรียกอะไรรู้ป่ะเขาเรียกมูลนิธิ คุณไปเปิดมูลนิธิคุณต้องเปิดธุรกิจเปิดธุรกิจมันต้องมีกำไรมันต้องเลี้ยงตัวให้อยู่ได้นะครับก็เลยเล่าให้ฟังนี่ก็เหนื่อยมากนี่อยู่ด้วยกันตลอดตอนที่เปิดพาโบเป็นหนึ่งในความทรงจำใช่
น้ำหนักลดแบบ หนักเลยอะ
อันนี้จะเรียกว่าเป็น success story ครั้งที่3หรือเปล่าเจว่าไงอะ
ก็ในสายหวานก็คงใช่เราเป็นตำนานนะเราเป็นตำนานนะเราขึ้นฟีดเยอะมากนะตอนนั้นอะชีสทาร์ตในตำนาน
Success มันอาจจะเป็นเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเดียวเพราะอันนี้มันไม่ได้กำไรมากตอนนั้นใช่ใช่ใช่
อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่ว่าเราก็ได้เงินมานะแต่ว่า
เอางี้ดีกว่าสิ่งที่ได้มากสุดในเรื่องนี้คือประสบการณ์และความระมัดระวัง
สัญญา
คุณอย่าคิดว่าเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรไม่สำคัญนะโคตรพ่อโคตรแม่สำคัญอะเหมือนโดนกดอะโดยที่เราเถียงอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
ต้องระวังมากๆ
ระวังมากๆนะครับทำอะไรทุกครั้งก็คิดเยอะๆนะครับห้างก็ดีที่เปิดเอาของเข้าไปขายแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือค่าเช่าที่แพงเวทให้ดีนะครับวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเรื่อง Pablo Cheese Tart ครับขนมที่ขายวันละล้านบาท แล้วไว้เจอกันใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรก็เขียนได้นะถ้าใครไม่ชอบ ไม่ต้องดู เพราะว่ามันยาว <laughs> แต่ตั้งใจเล่าตั้งใจเล่าตั้งใจเล่าบ๊ายบาย